สบายดีพี่น้องเนาะฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะในมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแพคือเก่าเนาะสาวแพ นาจานเด้อพี่น้อง ในมื้อนี้สาวแพกับสิพาพี่น้องมาซื้อเฮ็ดบ่อนเก่าเนาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปสาวแพสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีเฮ็ดหยังไงเนาะไปไปเบิ่งกับสาวแพเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ด สาวแพสิให้เบิ่งเนาะเฮ็ด เฮ็ดหยังอันนี้
เพิ่ง
เฮ็ดเพิ่งโอ
เฮ้ยเพิ่งขาว
้ เท่าไรนี่ค่ะ
สิบพัน ห่อสิบห่อสิบ สิบพันกีบ
เออมันคือลดลงเนาะมันมันออกลายดีบ่นี่ค่ะ
เออออกลายแล้วก็รูด
ลดลงแล
เอ
ก็ได้ลายแล้ว
้ว
อ พี่น้องสะแพสิให้เบิ่งเนาะเฮ็ด
น้อยก็ขายตามมันน้อยมันลายกันลายนะ
สิบพันกีบพี่น้องนะเนาะสิบพันกีบ เพิ่นลดลงแล้วเฮ็ดมันออกลายเนาะ
เออรูดแล้ว
เออเฮ็ดปวกหั่นเท่าไรนะเฮ็ดปวกหั่น
ห่อเช้า
เจ้า
ก็ออกใหม่
อ๋อเฮ็ดปวกพี่น้องห่อสามพันพี่น้อง
มันลาย
สะแพสิให้เบิ่งเฮ็ดปวก
ใหม่ใหม่
เฮ็ดปวก
กองเท่าไหร่
อันนี้กบพี่น้องกบ
เช้า
ทางพี่ทางพี่เฮ็ดเด้
ก็จะมีหลายคน
อทางพี่เด้อเฮ็ด
ตลาดน้อยพี่น้อง ตลาดน้อยมันไม่ค่าเพิ่น สลายอยู่
คือซอยไหนมะ เออ
โอ้ยได้ดิพัน
บ้านเขาบ้านบ้านห้วย
พี่น้องมีแต่เฮ็ด มีแต่เฮ็ดทั้งนั้นเลยพี่น้อง สเปซให้เบิ่งเนาะ เท่าไรสามพันบ่เฮ็ดนี่ค่ะ
เช้า
อันนี้เฮ็ดปวก อืมมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ อืม พี่น้องสาวพันกีบเนาะอันนี้ค่ะสิบพันเฮ็ดเนี่ย อืม พาพี่น้องไปชมเบิ่งเนาะ พี่น้อง
หวานเด้อสันกองเจ้าหาเด้อ
อืม เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกพี่น้อง
ห่อสิบ ห่อสิบห่อสิบอันนี้ซ้ำกองเช้าหาเฮ้ย
อืม
ห่อสิบพันเฮ็ดละโงก
เฮ็ดปวกกระซิบบ่
เฮ็ดปวกไอ้เช้า
<laughs> ก็เดี๋ยวเฮ็ดปวกกระซิบก็สิเอาซองเลย เออเพิ่นขายกันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนสะแพสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่คือ ทางแหว่บ้านดงน้อยพี่น้อง อันนี้ สะแพสิให้เบิ่งเนาะก็สิเป็นป่าสิเนาะ อันนี้คือ อันนี้เนาะคือทางแหว่บ้านดงน้อยพี่น้อง แล้วก็เส้นตัวนี้เนาะสิเป็นอ่าทางแหว่บ้านน้องเป็ดใหญ่เนาะ คันว่าผู้ใดอยากมาอ่า ซื้อเฮ็ดหรือหยังก็มาได้เด้อพี่น้องดูแม่ค้านะ ยืนเทียงกันใส่ลายเลย มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเฮ็ดหยังอิหยังหยังก็มีเวลาเนาะเวลา มีหลายเฮ็ดเลยพี่น้องสะแพสิให้เบิ่งเนาะโอ้ยเรียงกันพี่น้อง โอ้ สลิงสลายอยู่เนาะ เดี๋ยวสะแพสิ อ่า ซื้อเห็ดเนาะพี่น้อง สบู่หูสะแพสิซื้อเห็ดนี่สะแพก็เลือกบ่ถูกแล้วพี่น้อง ว่าสิซื้อเห็ดหยังเนาะเพราะว่ามันหลายกระดอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลายกระดอเห็ดว่ามาบัดนี้หลายพี่น้องสะแพมาตอนนั้นบ่ได้หลายขนาดนี้เลย มาบัดนี้หลายขนาดเลยบ่ฮู้ว่าสิซื้อเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ว้า แม่ค้าเพิ่นก็ผู้ เนาะอันนี้ก็คือหม่องเห็ดเด้พี่น้องหม่องเห็ดคักๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยม่วนเลยเนาะ สะแพออนซอนคักเลยเด้นี่ โอ้ นี่ก็ ถิ่นเห็ดนะพี่น้อง
ห่อนี่หาที่จะห่อหกหาสี่หก
นี่ก็สิบพันคือกันบ่
ยังบ่ได้ขายจักห่อเลยเด้อซอยแน่
เออ
ห่อสิบอันนี้สามกล่องสหาสองกล่องสิบห้าก็ได้
อืม พี่น้อง สะแพก็ถือเงินมาบ่หลายเนาะ บ่ว่าสิช่วยผู้ใดเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ยออนซอนพี่น้องยืนเรียงกันพู้
ก็ไม่ได้รุดใช่ปะ
เออพี่น้องเขา เพิ่นเพิ่นสิมาซื้อเพิ่นสิมาชมเนาะพี่น้องเนาะว้าเพิ่นสิมาผู้มาอีกแล้วพี่น้องผู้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  เต็มขู่เลยพี่น้อง อ้าเฮ็ดหยังน่ะ เต็มขู่เลยผู้มาแล้วผู้
เห็ดปวกเด้อ สามกล่องสหาเด้อเห็ดเพิ่งหวานเด้อ เห็ดละงอกห่อสิบ ซื้อหอยห้าสิบพัน ยังเอาคุณพี่ พันสิบพัน สิบพัน พันนะ
สเปซให้เบิ่งเนาะ เรียนกันเลยพี่น้องเรียน กันเป็นแถวเนาะก็จะมีหลายคนเพิ่นมาซื้อครับ เพิ่นก็สิมาซื้อทางแหว่นี่เนาะว่านบ้านนี่อยู่นี่มันก็สิเป็นป่านี่ก็คือทางแหว่ ทางแหว่เข้าบ้านน้องเป็ดใหญ่พี่น้องอันนี้ค่ะ แพทย์สิให้เบิ่งเนาะ ผู้เพิ่นก็ออกมาแต่บ้านพวก รถรางเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแล้วก็เป็นป่าเป็นดงเนาะสะแพทย์สิให้พี่น้องชมเบิ่งเนาะพี่น้องนี่ แบบสิเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยผู้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะผู้โอ้ยผู้รถเพิ่นก็ออกมาแต่บ้านดงน้อยพี่น้องผู้มีงัวเนาะ เพิ่นจะแก่งัวไปขายบ่หะเนาะ เต็มรถไถเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็คือทางแว่บ้านดงน้อยพี่น้อง มันจะมีซอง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 อ่า แว่เนาะทาง ทางนี้ก็แว่บ้านดงน้อย ทางนี้แว่บ้านดงน้อยพี่น้อง ทางนี้ก็แว่บ้านนั้น น้องเป็ดใหญ่เนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบ มาซุ่มกันอยู่นี่เนาะ เวลาใครอยากกินเห็ดหรือว่าอยากกินอีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เขาก็สิมานี่แหละทางแหว่นี่แหละพี่น้องเวลาเห็ดออกกันยังออกอะทุกคนที่แบบว่าหาเห็ดยังบ่ได้สิเนาะก็สิมาซื้ออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาโฮมซื้อกันอยู่นี่พุ พู้รถเพิ่นก็ออกมาพุ เพิ่นก็สิมาซื้อกันอยู่นี่เนาะพี่น้อง ลูกค้ากำลังมาพี่น้องผู้เพิ่นกำลังมาซื้อมาชม อย่ามา รถนั้นลูก
ตัวหนุ่มก็มีได้สิบพัน
บรรยากาศสวยงามพี่น้อง ตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่าๆพี่น้องตอนนี้ สาวแพก็ขึ้นมาแต่โลกหญ้าหยุบซับหญ้าหยุบสาวแพก็โอ้ คิดว่าเบิ่งว่าไปหาเบิ่งแนวกินเบิ่งว่าสิมีอยู่บ่เห็ดเนาะบัดสาวแพมาบัดป๊าดเต็มเลยพี่น้องเขาขายกันเต็มเลยเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องผู้เขาหลั่งมาซื้อกันพี่น้องเนาะ หลั่งมาซื้อเห็ด
แซ่บ
จะไปสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
มันยืมในเงินในเงินห้าพันกีบ
ตอนนี้สาวแพก็สิเบิ่งเอาเห็ดปวกเนาะพี่น้องมาแกงเนาะ อ่ะให้สาวแพสิให้ลูกชายจับโทรศัพท์เนาะพี่น้องอ่ะจับโทรศัพท์
อยากแกงก็เห็ดชม
อันเห็ดปวกให้ละโงกแกงใส่กันได้อยู่นะ
ได้แล้ว
ได้ เป็นหยัง
อืม
สื่อสารเขาได้ในห่อสิบพัน
ถามหาซื้อซอยอยู่บ้านไหนลูก
แพ ง
ฮะ
สื่อสารเขาแน่
เอาเวลา
บ้านนาจารย์
ให้บรรยากาศ
นี่เด้นี่บ้านนาจารย์ใกล้ๆ
ก็เราไม่เคยเห็นเลย
ลูกนะแม่เขาซื้อกบเด้ร้านเขาก็ ร้านแม่เฒ่าเรื่อง
โอ้ หลานเขาเรือเออ
นี่อะไรก็เออ งานของยาง
เราไม่เคยเห็นนะเรือนะ
เรื่องของเขา วางขั้นตอนคือคือยางเนาะ
พี่น้องสาวแพกระจายเบิ่งเนาะอันนี้เฮ็ดปวกพี่น้องกำลังจูมเลยพี่น้อง สิบพันกีบพี่น้อง ห่อละเก้าพัน
ว่า พัน ว่าอะไรวะ เออมันเอาชอยเขา
จังเจ้าน่ะของอีสัง
นี่เด้นี่เด้
นะ
เออให้ลูกชาวลาไปหาจับ หาก็ออกวันนี้ได้เลย
ของเจ้าจะบอก
เออ
ตื่นมาในตัว
ตื่นแล้วไปปกไปปก
ไปถามเลย
ลูกชาวลาไปค่ะแล้วไม่เอาไปขาย
ให้ลูกผมลงมาเตรียมสิหลายเนาะ
เอาให้ลูกหอสิพัน
ซื้อยังข้าวไปซื้อซอย
ไข่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ แล้วก็ชามเนี่ย
ต่ออะไรวะ
สิบพันไอ้ห่า มาใส่ให้แม่ผักกูเอ็ด
เอ็กซ์ อ๋อ
เอ็ดห้าสิบเอ็ดเด้อ
ด้วย
ขายดีขนาดเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดปวกนี่เนาะ
ห้าสิบเลยล่ะบ่ได้ขายได้สามสิบได้ยืนเลย
ป้าเบิดแล้วบ่บัดนี้ ขายดีเนาะ
กูบ่ได้ขายได้ยืนเลยพอน้ำใจแล้วยืนอย่าให้ลูกเสีย
ห่อละสิบ
เอาชอยกูได้ยืนยืนกูถึงเมื่อ
ง่ายสิพันอ่างตัวนั้น
เอาหมดแล้วคันพวก
อ่ะ
คันพวกมันก็เอาหมดแล้ว
ต่อก็บ่ได้อยากรู้
ของลูกชาวลาตัวยืนเลย
เป็นว่าปัญหาได้ก็ได้
ว่ามันสิได้ก็ป่าหากได้มือนี้นะลูกชาวลาหันก็ได้
เก้าพันเลยเนาะ
อ้าวเฮ้ย มาเอาให้ละโงก หาสิบหาสิบกินลงไป เบิดแปดสิบพัน ให้ละโงกห้าสิบเอา
กินละของกันไปเรียน
เจ้าแพ้ก็ได้แล้วเนาะ
เซนสี่เจ็ด
เดี๋ยวสิแพ้มาเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
สาว
นี่เอาเกียร์ได้เกียร์ตารางอันนี้มันคือประตางมา
เต้า แทนในกินยาเลยโตก็เลือกเบิ่งเลย
โอ้ยบอกกระบาบแล้วไพ่คายของหาพัน
เอเชียไหม
โอ้ยกบบูดบ้านระดับช่างดอก
เอเชียไหม
ต่อไหน
เอาแล้วพ่อเจ้ากี้อะฉัน
มาช่วยทางพี่ได้ชาแพเด้อ
โอ้ยเนาะซอยทางนั้นซอยทางนี้เจ้าแพ้กับบ่มีเงินแล้วเนาะ
เอาบ่ไม่ไง
อันนั้นสเปคมันนี่กัน
คนนั้นก็ซอยคนนี้ก็ซอยเนาะเจ้าแพ้ หัวที่ซอยไฟเนาะพี่น้อง
เอาเอาไปลองดูสิ
น้องตาตะบดเจ
มาแล้วเงิน
ไปเนี่ยเป็นจุดเกลียดเลยเนี่ย
ยังยัง
ยอมแล้ว ลาให้ได้ไหน
เอาไปเอาไปให้เราได้ก่อนแล้วมีเงินทอน
หมดแล้วโตหมดไปถ่ายเอาแต่เขาเอาหมดแล้วว่ะ
พี่น้องดูเฮ็ดปวกดอกใหญ่ขนาดไหม กาแฟก็ได้เฮ็ดละโงกก็เฮ็ดปวกเนาะพี่น้อง กาแฟก็ใส่กันเนาะพี่น้อง
นี่เอาให้ละโงกไม่ใช่อีก
พอแล้ว
แตะไปแหละ ห้าสิบพันเด้อห้าสิบพัน
โอ้ไปเอาแล้วแม่เห็ดเขาดิ
อีกอย่างเลยนะ ก่อน เออ วันเช้าค่ะ
ป้าบรรยากาศ พี่น้องสะแพจะให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดอีหลีอลอได้พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดออกอีหลีอลอได้อันเนี้ย
หาไล่ๆอ้อยอ้อยเจ้าหันช่องหาคอยเห็ดห่อเดียวมันน้อย เออแต่สิบพัน
เตรียมมา
โอ้ยแต่ ตู้ไปจีบีนี่ก็เบียออกเออ ไม่ยังเฮ็ดเจ้าหันช่องห่อคอยเห็ดห่อเดียวได้สิบ
เขาไหวจูเจ้า
ตอนนี้สาวแพก็สิเมื่อแล้วได้พี่น้อง พี่น้องตอนนี้สาวแพกับเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบว่าบ่อนสาวแพไปซื้อเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะว่า สาวแพจะให้เบิ่งว่ามันไกลกันส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้องบรรยากาศพี่น้อง เอาไผเนี่ย มาแต่ไสปั่นรถถีบมานี่ ซื้อเฮ็ดบ่ เออไปบ้านน้องเป็ด ไปซื้อเฮ็ด เออ สะแพกับพ่อ เจอคนที่รู้จักเนาะเพิ่นก็ปั่นรถถีบมาแต่พู้นบ้านอาจารย์นั่นแหละพี่น้อง สะแพก็เลยถามเพิ่นเนาะ สะแพสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็คือฝนสิตกพี่น้องครึมๆเนาะฝนก็ตก คือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้องบรรยากาศก็ครึมๆพี่น้องโอ้เฮ็ดปวกก็ออกเลย พังเบิ่งสาวแพก็บางทีแกสิได้ไปหาเฮ็ดปวกแล้วพี่น้อง ไปหาก็บ่ได้ดอกโคกบ้านสาวแพเนาะพี่น้อง มันบ่อยากมีเห็ด เห็ดมันบ่ออกพี่น้อง ไปหาก็บ่ได้คือสาวแพอั่น พาพี่น้องไปหาแหละพี่น้องมันบ่อยากมีเห็ดมันบ่ออกพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือทาง อ่า สาวแพเมื่อแล้วตอนนี้เนาะทางอันบ่อนสาวแพไป ซื้อเห็ดแหละพี่น้องมันก็ บ่ค่อยไกลกันปานใดเนาะ สาวแพให้เบิ่งบรรยากาศ กกอันไม้เขียวพี่น้องเอ้ยยามไร่ยามนาแล้วเนาะ สต็อปก่อน น้องตอนนี้ก็ ก็ใกล้สิฮอดอันนอกแล้วเนาะบ่อนหนทางใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิฮ้องว่า บ้านน้องเป็ดน้อยพี่น้องบ้านเป็ดน้อยคือกันเนาะอันนี้ก็ได้ ก่อนสิเข้าอ่า เข้าบ่อนสาวแพซื้อเห็ดน่ะเนาะ สาวแพก็สิย่างมาจากหนทางใหญ่แหละพี่น้อง เด้หนทางแหวกอะเนาะ อันนี้ก็คือหนทางใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หนทางใหญ่ วันนี้สาวแพก็สิพาเบิ้นได้พี่น้องของหนทางใหญ่แล้วสาวแพก็สิพาเบิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดอ่า ใกล้สิฮอดบ้านน้องอันบ้านอันนาจานแล้วพี่น้อง จากบ่อนสาวแพไปซื้อเห็ดบ้านนาจานก็บ่ค่อยไกลปานใดเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านนาจานแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านนาจานแล้วพี่น้อง เป็นเพิ่นเบิ่งเฮือนดูค่ะ เฮือนบ้านนาจาน สแพกไปกับลูกสาวคือเก่า สแพหยุดสต็อปน้องตอนนี้สาวแพก็ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีทั้งเห็ดปวกแล้วก็เห็ด อ่าละโงกเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวแพก็มาใส่หม้อกันเลยพี่น้องเนาะ สาวแพก็ต้มอ่าหม้อไว้น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สาวแพก็สิมาใส่เห็ดบัดนี้ สาวแพก็สิใส่เป็นดอกจั่งซี้เลยพี่น้อง อันนี้ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง สาวแพสิให้เบิ่งเนาะ ก็บ่มีคนจับกล้องให้สาวแพคือเก่ามื้อนี้ก็ลูกชายก็ ไปเล่นเออเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาพอดีเลย สแปก็ใส่เป็นดอกสิเลยเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดปวก พี่น้องตอนนี้สาวแพกะ ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะสาวแพกะสิมาใส่อ่าผักอีตู่เนาะ มันก็นี่ตอนที่สาวแพอ่า ล้างเห็ดสาวแพก็บ่ได้ให้พี่น้องเห็นก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเนาะสาวแพกะ บ่มีคนจับกล้องให้สาวแพกะเลยแบบ ต้องอ่าบ่ได้เห็นตอนที่สาวแพล้างเห็ดเนาะตอนนี้ก็มาเบิ่งสาวแพแกงเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง สาวแพก็สิใส่ผัก ตู่ลงไปเนาะก็คือสาวแพปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เจ๊แพก็สิซีมเนาะ อืมแซ่บขนาดพี่น้อง จะบ่พอหยังเนาะพี่น้องเกลือ เจ๊แพก็ใส่เกลือลงไปเนาะพี่น้อง บ่พอเกลือ ตอนนี้เห็ดก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เรา ตอบก่อน พี่น้องตอนนี้เฮ็ดสาวแพก็แกงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสิไปใส่เบิ่งหน้าตาเนาะ ในมื้อนี้สาวแพก็บ่ได้กินโซพี่น้องอีกแล้วเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งสาวแพในมื้อนี้เนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อติดตามคลิปสาวแพใหม่ๆก็อย่าลืมเด้อพี่น้องติดตามสาวแพนี่เด้อในมื้อนี้สาวแพก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สบายดี